ครับ ครับพี่นัท
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามา มาพี่โอ้ยขนุน
เป็นยังวะขนุนแลนมาจุงนี้จุงนี้จุงนี้
โอ้ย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 ป่ะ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 มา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 เข้ามาเร็วๆป่ะป่ะมาเร็วมาเร็ว
อ๋อที่เพิ่นว่าเมื่อไหร่
นี่ไงเครื่องซักผ้าหมา
ที่ที่เพิ่นดูวันนั้น
อ๋อแอลรู้สึกว่าเจ้าของบ้านจะไม่อยู่
อยู่อยู่ข้างบน
รถอยู่ไหน
รถอยู่นี่ไง
รถอยู่นู่น
อ๋ออะไร
มันนอนบ่
มานอน
พี่สลินอ๋อตายแล้วเจ้าของบ้านมาอยู่
อยู่
มาอยู่บ่ไปแอบดูที่อยู่ตรงไหนถนนแม่เจ้าอยู่ไหนไปดูสิ
อันนี้เออพี่นาสวัสดีครับ
โอ้ย หาเจ้าของบ้านก็เจอ
นี่ไงสวัสดีครับพี่นาทำอะไรเนี่ย
ไหน
เอาบ่แมนโอ้ย
ไหนล่ะ
นี่เด้นี่
ฮะ
นี่
เจ้าตัวเหรอ ต้องไปดูในไลฟ์สดว่าเขาอยู่ตรงไหนไหนล่ะเจอซักผ้าดิบ้านแมวอยู่นู่น
อืม
ก็เจอแล้ว ไปแอบอยู่นู่นเอฟซีก็เจอแล้ว
ไหน อ๋อ
ไปแอบอยู่นู่น
อ่ะ
เอ้
นี่นี่นี่
ย
มา
พี่นาสวัสดีครับนี่ไปบอกแล้วอยู่นี่
น่าแอบทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ไหนเจ้าเจ้าบอก
ว่าอยู่เป็นอย่างขนุนมันก็อยู่นี่แมวมันต้องอยู่นี่
เออ
อืม
เจ้าไปทำอะไรตรงนั้น
พี่นาทำอะไรเนี่ย
ทำคอนโดให้แมว
ฮะ
ทำคอนโดให้แมว
ฮะ
ทำอะไรนะเออค่อยลุก
ทำคอนโด
ฮะ
ทำคอนโดให้แมว
ทำคอนโด
ทำคอนโดให้แมว
ใช่
เจ้าไม่ปลูกขึ้นเรือหาดให้มันอยู่เลย
ไหน นี่ใส่แมวค่ะ
ใช่อะ
ไหน
นี่
ไหน มา
เราดิ่งอยู่นี่เนาะ
ไหนขอค่อยดูลูกเจ้าหน่อยดิ
โอ้คอนโดนี้ครับปีนเล่น
นะ
นี่ไงเห็นไหม
อ๋อ
อ๋อ เปิดเลย
แม่แอร์ช่าง
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
อืม
มันเปิดไม่ได้น้องจะวิ่งออกมา
ห้าตัว
อืม
ต้องไปส่องตรงที่น้องเวียส่องหรือส่องฝั่งโน้น
อ่าอ่าเอาเอา
อ่า
เอาเอา
นี่
ส่องดูดู
เอาเอา
ไม่สองนี่
สองแล้วเอลสองนะ
อ่าส่องแล้วเอา
น้องวิ่งออกมาเดี๋ยวจับกันไม่ทันนะ
อืม
เหรอ
อุ้ย
ค่ะ
บอกเด้
เอางั้นเลยบ่
อืม
อะไรกันหนุนบอกแล้วอย่ามาเนี่ยตัวอิจฉา
ขนุนก็ ขนุนก็
สเอ่อสรุป
อืม
ขนุนก็ใส่สร้อยด้วย
แล้วเจ้าทำบ้านหลังนี้รอแมว
อ๋อ นี่ไงเต็มเลย
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
กี่ตัวพี่
ฮะ
ห้า
อ่ะรายงานตัว
อ๋อทำไมเห็นสี่
เอากับตัวดำๆอยู่ตรง
นู่นใบตาล
อ๋อนี่ไงห้า
นั้นเนี่ย
อยู่โน่น
ตัวดำนั่ง
อ๋อ เจอแล้ว
นนนน
อยู่นั่น
เจอแล้ว
นนนน
ตัวไหนใบตาลนะพี่นัท
นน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 
ใบตาลสีดำ
แล้วใบเงินอ่ะ
เป็นเงินสีขาว
อืมพอดีเลย
ไม่ใช่
ตัวไหน
ขนุนเนี่ยตัวอิจฉามาแล้วเนี่ยพี่นัท
ฮะ
เขาอิจฉา
โอ๊ย
พอดีเลย
น้อง
มันเป็นอย่างน่ะ
ถ้าถ้าจะขี้เกียจถ่ายขนาดนั้นก็ไม่ต้อง
น้องอิจฉาน้องกลัวแม่รักน้องมากกว่า
นายจะบังที่ไหน
อันไหนลองเปิดเจ้าลองเปิด
พอดีเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทั้ง
มันบอกออกหรอก
ฮะ
ไทยทั้งอันนี้
ไปเลย มาลองเปิดเปิดจับออกมาทีละตัว
แต่ละคน เอ้า
ฮะอย่าออกมาเด้อ
พี่นัท เอาเร็ว
อย่าเด้อ
บนเลยจับน้ำไผ่เด้อ
เออ
เออ
เออหาเรื่องเลย
อย่าขนุนอย่าเนี่ย
นู่นนู่นนู่นมานี่
นนไม่กัดไหมเนี่ย
มานี่
ตัวอิจฉาค่ะ
อันนี้บอตัวอีสา
โอ้ยมีคอนโด
ใช่อันเนี้ยตัวอิจฉา
แต่แต่มันมันตัวใหญ่ขึ้นได้เอ้ย
มีคอนโดพร้อม
มันยืด มันยืด
แม่มันใหญ่ขึ้นได้เนาะ
ยืดแล้ว
นี่มันมีคอนโดด้วย
ผู้น่าผู้น่าเบิ้งบ่ได้ธรรมดาเด้อ้าวเด้อ
โอ้ยอย่าอายเขามากเลยลูก
นะนี่
พอ
มันใหญ่ขึ้น
มันมีคอนโดด้วย
เหอะ อย่าให้ท่าเขา
โอ้มันมีที่เล่นกันด้วย ว้าว น่ารักจริง
อืมเอ้ามันคือเหลือง
แสดง แสดงว่าเราเอาอัน
โอ้มีกระบะ
ขมิ้น
ขมิ้น
ขมิ้นมา
นั่น
เออ
อ๋อ
นั่นมันอึ
ขนุนทอง
แสดงว่ารอดแล้วนี่เนาะ
มันอึโชว์
มันเป็นหยังแล้ว
อืม ได้แล้วนี่ได้ใหญ่แล้วนี่
นี้
ฮะ
นะครับผมแล้วก็
รอดตัวเดียว
เขาอื้อค่ะ
ไม่ มันนอนมันฉี่
กับพี่หนูนานะ
เอ็นยังไง
โอ้ยอย่าให้เกาให้
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ
อย่าให้เกาให้เอ้า
อ่ะ พี่ดูหน้ามาอย่าให้เกาให้
อืมอืม
ขนุนอายเขาเหอะลูก โอ้
อืม
ย
อืมอืมอืมเกลือกหน่อยขึ้นบ้านเปื้อนบ้านเด้อ
โอ้เช็ดตัวทุกวัน
เบียร์ตัวนี้น่า
อืม
เอาเสียงขึ้นเป็นอย่างสั่นพี่
รักเบียร์
ฮะ
ทำไมเสียงเป็นแบบนั้น
เจ็บคอไหม
อ๋อ
อืมซื้อยาแก้อักเสบมากิน
นี่ตัวนี้น่ารักขนุนยาเด้อ
เจ็บคอตั้งแต่
อืม
นี่
นี่ใบเงิน
เบียร์
อืม
อ่ะเขายกให้เราตัวหนึ่งกลับบ้าน
อ่ะทำไมพี่จำได้
เอาไปที่ละเอ้ย
เงิน
เอ้ยพี่ก็จำได้
เอาเลย
พี่จำได้
นะ
ดูหน้าเขา หน้าเขาแต่ละตัวจะไม่
โอ้ยหาบอกเป็นว่าอะไรด่าคือกัดเบิร์ด
ไม่เหมือน
เอ้ ย
เอาไม่เหมือนหรอพี่
เอาลองดูสิ อ่ะ ตัวไหนใบเงินใบทอง
อ่ะ
มีใบเงินใบทองอ่ะ
อันนี้เป็นเงิน
แล้วสังเกต
อืม
สังเอาจับใบเงินกับใบทองมาสิ สีขาวจมูกเหมือนกัน จับมา
ไอ้สองตัวเนี้ยเหมือนกันอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ไม่เหมือน
เอาตัวนี้ดังดำ
อันนี้คือใบบัว
นี่นี่ดังดำนี่ดังขาว
อ่า
อืม
ดังจมูกไม่เหมือนกัน
อันนี้คือใบบัว
อืม
อ๋อจมูกไม่เหมือนกัน
อ่า
แม่น
พี่หนูนาดูที่ลักษณะสีตรงเท้าตรงอะไรด้วยหรือเปล่า
ถูก
อืม
อ่า
เพราะว่าเราอยู่กับเขาทุกวันเราจะรู้
ไปไปไป
เออเมียน
ไป เออไป
เขามีใบบัวใบเงินใบทองแล้วก็ใบหยก
ไป อ๋ออ๋อ
เฮ้ยอย่าเปลี่ยน
พี่นัทหาใบหยกดิใบหยกอยู่ไหน
ไม่อยู่บ่
ใช่
สีขาว
อยู่ไหนใบหยก
อ้าว ออกทางนู้นค่อยมาเกี่ยวเด้อ
ฮะ
มันออกไปแล้ววีระ
หืม
โอ้ยมีมีมีฮอดแมว
เบียร์ทำอะไรลูกพี่
ยังยังไม่ออกมา
เดี๋ยวไม่ออกมาออกมา
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าถ้ำกันหมดแล้ว มานี่ ออกมานี่เลย
อืม
นี่
พี่นะเจ้าอย่าสกรรมลูกค่อย
ฮ่าไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ
บอคอยสีสกรรมมัน มานี่ ออกมานี่เดี๋ยวนี้นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะเป็นสภาพเหมือนมันโถ
ใจเย็นๆ
นี่
อืม
นี่
ห่วยคือหลายตัว
อันนี้ใช่ไหม
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะ
ก็ตัวนี้ตัวขาวด้วยนี่
ไอ้นี่ไอ้นี่ชื่ออะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์ใบหยกค่ะ
ไอ้นี่อะไรใบหยก นี่ FC
อันนี้น่ารักอยู่เด้ตัวขาวขาว
อันนี้ใบหยก
อันนี้ใบหยกกลับบ้าน เอากลับบ้านเบียร์ใบหยก
สวัสดีคร
แมว
เอากลับับ้าน
บสวัสดีนะครับ
แม
สวัสดีทุกท่านเลย
ว
รู้แล้วว่าเป็นแมว
นะครับ ตอนนี้เรามานั่งกับน้องขนุนนะครับ
แมว
รู้แล้วว่าเป็นแมว
ผม นี่เลย
เหงาหรือเหงา
อันนี้หัวอันนี้หัวหน้าแมว
ไปไหนกันมาเนี่ย
พี่หนูนาบอกว่าตัวอิจฉานะครับผมน้อง
นี่เขียว
มา
ขนุน
มาลูกมา
อืม
อุ๊ยปิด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 
ตอนนี้เป็นตัวอิจฉาไปแล้วนะ
อ้าวน่ารักเด้
คันเขียว
อืมไอ้เขียวมันกำลังมันกำลังดื้อ
น่ารักกันจังเลยเด้อ ว้
อืม
เมียน
าว นะ
ใหญ่แล้วนี่
ไหนเร็วๆออกมาเร็วลูก
รอดตายแล้ว
อืม
อ่ารอด
แค่นี้
รอดแล้ว
รอดรอดแล้ว
ก่อนนะคะ FC เนอะพบกับความน่ารักของเด็กๆนะคะ
รอดแล้ว เพราะมันจะเดี๋ยวมันก็หน้าร้อนแล้วเนี่ยก็รอดแล้ว
อืม
รอดแล้วไม่เป็นอะไรแล้วเนาะ
ต่อไปก็สิเป็นวอ
ที่ง่ายขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่
ว่าต่อไปก็สิเป็นวอ
ย้ำฮอนเป็นว่อได้บัตรเนี่ย
นะ
อืม
วอปลาเนี่ย
นะ มันมีหมาอีกสอง
ไปแล้วพี่นาไปแล้ว
อืม
เอาไปไหนแล้ววะ จะถามมันนะ
อ่ะ
จ้า
อืมเอาเอา
มีคนจะยกหมาให้สองสองตัวไหม
เสียงดังกับพี่เงียบก่อน
ถ่ายรูปหน่อย
เอ้ยนู่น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 
นะ
อะไรนะ
นี่บอเบียร์เบียร์เบียร์ไทย
มีคนจะยกหมาให้สองตัวไหม
หมาที่ไหน
บอเบียร์
ฮะ
หมาใคร
อันนี้คือฉากหลังอะ
เดี๋ยวบอก
ไม่เอา
อืม
สี่ตัวนี่
ฮะ
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
เสียงเซ็กซี่ขนาดได้เพิ่น
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ถ้างั้นพี่ก็เจ็บคออยู่อย่างนี้แหละผมผมว่าเสียงเซ็กซี่ดี
เออ
มาสั่งว่ะ
อืม
เอาอีหลี
ดีเด้เขาเอากล่องมาให้แล้วแมวใส่กล่อง
อืม
ไปกล้องเหรอ
นะ
เออเขาเอาแมวมาเตรียมกล่องมาให้เรา
โอ้ยพวกหนูเอากลับบ้านแม่เดี๋ยว
โอ้ อืม
พอดีหมาพวกหนูกัดกินหมดเลยเนี่ย
อ่า
เอาเด้อ
ที่บ้านน่ะ
เออบอก
ใช่
เออ
เพราะว่าเขายังเด็กค่ะหนูก็เลยให้เขาออกมาไม่ได้
บ้านหนูมาสามตัวน่ะกินหมดเลยเลยเนี่ย น้อยเดีย
อ่า
เลี้ยงไม่ได้
โอ้ยกระดิกกระดุกหางเอา
จะหักแล้ว
บอกเขาไปเข้าห้องน้ำนั่นมา
ใช่
นู่น
ไม่ ฝั่งนี้ไม่ใช่ห้องน้ำนาง
อืม
เอาแล้วตกลงเอาน้ำลงไหมเนะ
เอาน้ำลงไหน
เอา
ฮะ
เห็นเห็นพี่บอกว่าเอาน้ำอะไรสักอย่าง
อ๋อ เอาน้ำให้นา
ฮะ
เจ้าค่ะ FC บอกว่าบ้านเจ้าน้ำหมดบอก
ใช่ใช่
ก็เอาน้ำให้สองแพ็ค
น่า
น้องว่าน้องจะออกไปเท่าไหร่
ก็เอาเอามาให้
น้องว่าน้องจะออกขอบพระคุณมากมากๆค่ะ
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำลงนะสองแพ็คใช่ไหม
สองแพ็ค
น้องว่าจะออกไปซื้ออยู่
อืมเครื่องซักผ้า
น้ำหมด
จริง ๆ เครื่อง
อ่ะ
เครื่องซักผ้าเนี้ยของลูกสาว
มาหักเนาะ มาหัก
FC
อืม
เนาะ
เพื่อซักผ้าหมา
แต่ว่า แต่ว่าต่อไม่เสร็จสักที
ทำไม จะหักอยู่เลย
ก็เลยเอาผ้าแม่มาซัก
อ๋อ
โอเคทุกคน
แม่นเบลานา
นะวันนี้มาบุกบ้านพี่นุนานะครับทุกท่าน
แกน ใช่ค่ะน้องซักเสื้อ น้องไม่มีเสื้อใส่แล้ว
โอ้ อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ
อ๋อ
เสื้อ
หมาเบียร์ด้วยนะครับทุกท่าน
อันนี้อันจักบาท อันเล็กๆนะเจ็ดร้อยกว่าบาท
สวัสดีครับ